คอหวยแห่ซื้อเลขวันเกิดเลขอายุบิ๊กตู่เกลี้ยงแผง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ โควิดพ่นพิษนะคะ ทำให้แผงลอตเตอรี่นี่เงียบเหงาไปเลยนะคะงวดวันที่1มีนาคมนี้นะคะแต่ว่าเลขที่มาแรงได้รับความนิยมนั่นก็คือ เลขอายุของนายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานะคะ แม้บรรยากาศการซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้จะเต็มไปด้วยความเงียบเหงานะคะเนื่องจากไม่ค่อยมีเลขเด็ดเลขดังให้บรรดาคอหวยได้ซื้อกันนะคะส่วนใหญ่จะหาซื้อแต่เลขใกล้ตัวของตัวเองเท่านั้นนะคะอย่างไรก็ตามนะคะเลขเด็ดที่มาแรงนั่นก็คือเลขอายุเลขวันเกิดของบิ๊กตู่ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งมี วันคล้ายวันเกิดตรงกับวันที่ 21 มีนาคม พ.ศ. 2497 นะคะโดยปีนี้มีอายุครบ 67 ปีนะคะ โดยตัวเลขดังกล่าวนะคะไม่ว่าจะเป็นเลข 21 นะคะ คือแล้วก็เลข 2497 4927 พวกนี้รวมถึงเลข 67 นะคะ แล้วก็เลข 213 นะคะ3นี่ก็คือเดือนมีนาคือเดือน3นะคะ เกลี้ยงแผงเลยนะคะเลขพวกนี้ฮิตฮอตขึ้นมาแล้วก็เกลี้ยงแผงบรรดาคอหวยนี่ตามหาเลข 67 97 24 49 27 แล้วก็ 21 213 นี่เกลี้ยงแผงนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ท่านไหนที่เป็นแฟนเลขเด็ดนายกนี่คงชื่นชอบตัวเลขนี้นะคะก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านรวยกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ